SUZUKI EAZY DRIVE เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย 0% หรือขับฟรี 90 วัน หรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนก็คุ้มสุดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง 30 มิถุนายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ
เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ snack ที่ทานง่าย ได้ประโยชน์ เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือว่าดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิว ในรูปแบบของซองช็อต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของ Tramueofficial ครับ
เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวประจำวันศุกร์ที่ 29 มิถุนายนครับ เริ่มต้นข่าวสารวันนี้ ด้วยผลฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับ ยูโรไม่มีเตะ แต่ว่าโคปาอเมริกาก็ยังคงมีเตะอยู่นะครับ แล้วก็นักเตะที่ ลงสนามให้กับอุรุกวัย เจอกับโบลิเวีย เกริ่นตรงนี้ท่านก็น่าจะพอทราบแล้วนะครับ ก็คือ ฟาคุนโดเปตรีครับ มีประตูจากฟาคูอีกแล้วนะครับในเกมที่อุรุกวัยเจอกับโบลิเวีย ซึ่งล่าสุดนะครับอุรุกวัย นะครับได้ประตู ขึ้นนำโบลิเวียนะครับเป็น 5-0 เนี่ยคุณดูสินะฮะ สกอร์ไปเป็น 5 ลูกแล้วนะครับแต่ว่าคนที่ยิงประตู นะครับขึ้นนำให้กับอุรุกวัยนะครับเป็นประตูเบิกร่องเลยนะครับเป็นประตูแบบเปิดทุกอย่างนะครับก็คือฟาคุนโดเปตรี ทำได้ในทีที่ 8 จากจังหวะนี้ฮะบอลยาวขึ้นมานะครับและสุดท้ายเนี่ยผู้เล่นอุรุกวัยก็ โหม่งตั้งมานะครับสุดท้ายบอลไปที่เสาไกลปุ๊บนะครับฟาคุนโดโฉบมานะครับเข้าสู่กรอบ6หลาครับไปที่เสาไกลแล้วก็โหม่งเผาขนเข้าไป เป็นลักษณะการจบสกอร์ที่ฟาคูชอบเหมือนกันนะครับการสอดเข้ามาข้างในแล้วก็จบสกอร์แบบนี้ นะครับช่วยอุรุกวัยนำโบลิเวียไป 1-0 แล้วก็หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับสกอร์น่าจบตรงนี้แล้วมั้งนะครับจบที่ 5-0 นี่แหละนะครับถล่มโบลิเวียไป นะครับขณะเดียวกันอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจครับก็คือในเกมยูโร 2024 ซึ่ง พักไป 2 คืนก็คือคืน วันพฤหัสที่ผ่านมาก็พักไปแล้วนะครับและคืนวันศุกร์ก็จะพักอีกคืนหนึ่งในช่วงของวันเสาร์ก็จะเริ่มต้นเตะในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าอังกฤษ ของเกเรต เซาเกตที่หลายท่านรออยู่ <laughs> รอจะบ่นรอจะดูอยู่เนี่ยนะฮะ จะลงสนามพบกับสโลวาเกีย นะครับในรอบ 16 ทีม ซึ่งมีรายงานจากแมตต์ลอนะครับผู้สื่อข่าวจากเทเลกราฟ tier 1นะครับระบุขึ้นมาว่า คอปปี้เมนูมีโอกาสที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงสักทีในเกมเจอกับสโลวาเกียครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับเมนูได้เล่นเป็นตัวสำรองแล้วในเกมเจอสโลวีเนีย นะครับแต่ว่าเล่นคู่กับใครเนี่ยก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดคลันไรซ์ไม่ได้ซ้อมกับทีมนะครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับเช่นเดียวกับเคียแรน ทริปเปียร์ที่มี ปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องนะครับไรซ์เนี่ยมีปัญหาสภาพร่างกายแหละก็เลยไม่ได้ซ้อมนะครับทั้งคู่เนี่ยซ้อม ใน โรงยิมภายในไปก่อน นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูว่า ทั้งคู่เนี่ยจะฟิตทันหรือเปล่านะครับในเกมที่เจอกับทางสโลวาเกียนะครับซึ่งในเคสของทริปเปียร์กับไรซ์ผมเชื่อว่าถ้าฟิตทันยังไงก็ต้องลงเพราะว่าจริงๆแบ็กซ้ายที่เซาเกตอาจจะส่งลงเล่นเนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่ทริปเปียร์แต่อาจจะเป็นคายวอลเกอร์ มาท่านอาจจะงงว่าทำไมวอลเกอร์ไปเล่นแบ็กซ้ายแต่ว่าในเกมที่อังกฤษเจอกับสโลวีเนียนัดล่าสุดช่วงท้ายเกมเนี่ยเซาเกตลองเอาวอลเกอร์ไปเล่นแบ็กซ้ายจริงๆแล้วก็ขยับวอลเกอร์ ขยับ ทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยนะครับไปเล่นเป็น ฟูลแบ็กฝั่งขวา ทีนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจว่าเขาจะใช้วอลเกอร์ซ้ายทริปเปียร์ขวาหรือว่าวอลเกอร์ซ้ายเทรนต์ขวานะครับทีนี้ในมุมของลุคชอเองนะครับลุคชอเนี่ยคิดว่าน่าจะผ่านฟิตแล้วแหละหรือน่าจะพอลงเล่นได้นะครับในเกมวันอาทิตย์นี้แต่เพียงแต่ว่าถ้าดูจาก การเล่นที่มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับความเข้าใจแท็กติกการฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนเนี่ย มันก็มีโอกาสสูงที่ชอจะยังไม่ได้ลงเกมนี้ก็น่าจะเป็นไม่วอลเกอร์ไม่ทริปเปียฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ไม่เทรนต์ก็ทริปเปียฝั่งขวาไปก่อนน่าจะเป็นแบบนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า ใครจะได้ลงเล่นนะครับชอกับแมนูจะได้เล่นเป็นตัวจริงหรือเปล่ามารอดูหน้างานกันเนาะในวันอาทิตย์นี้นะครับ เรื่องราวต่อไปนะครับไปเข้าสู่เรื่องของตลาดซื้อขายกันบ้างนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตรงแต่เกี่ยวโดยอ้อมครับอันนี้ขอบคุณข้อมูลจากพี่โจนะครับโพสต์ในเพจมานะครับเป็นเรื่องราวของเบน กอดฟรีนะครับที่ย้ายไปร่วมทีมอาตาลันตา เรียบร้อยแล้วนะครับ Here we go ไปแล้วนะครับค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8.5 ล้านปอนด์นะครับพ่วง add-ons ด้วย นะครับแล้วก็ การที่เบน กอดฟรีย้ายจากเอเวอร์ตันไปอยู่กับอาตาลันตาเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้เอเวอร์ตันมีตัวเลขเขียวมากขึ้นหรือว่าตัวเลขรายรับมากขึ้นก่อนที่พวกเขาจะส่งบัญชี นะครับตามกฎการเงินในวันที่ 30 มิถุนายนนี้บางท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ย การส่งตัวเลขบัญชีของเอเวอร์ตันที่ต้องการตัวเลขสีเขียวก็คือตัวเลขรายรับเข้ามาเนี่ยมันต้องเป็นตัวเลขที่เท่าไหร่กันเหรอ ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีใครทราบได้นะครับเพียงแต่ว่าตามข้อมูลที่เดวิดออนสตีนนะครับเคยระบุเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาระบุเข้ามานะครับว่าใช่ครับเอเวอร์ตันมีปัญหากฎการเงินจริงๆแต่ว่าตัวออนสตีนก็ไม่มั่นใจนะครับว่าไอ้ปัญหาที่เอเวอร์ตันกำลังเจอเนี่ยมันใหญ่ขนาดนั้นไหม นะครับพวกเขาเนี่ยได้มีการทำ cost cutting หรือว่าการตัดค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างออกไปแล้วและขณะเดียวกันเนี่ยพวกเขาอาจจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยการปล่อยนักเตะ Academy หรือว่า ปล่อยนักเตะคนอื่นในทีมชุดใหญ่ ซึ่งก็รวมถึง เบน กอดฟรีครับฉะนั้นนั่นหมายความว่า เอเวอร์ตันไม่จำเป็นต้องปล่อยนักเตะในราคาค่าตัวแบบสูงเยอะแยะมากมายบางทีอาจจะเป็นแค่เงินไม่กี่ล้านปอนด์ก็สามารถที่จะเคลียร์ตรงนี้ได้แล้ว ฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเอเวอร์ตันไม่จำเป็นต้องลดค่าตัว ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในดีลของจาร์ดแบรนด์เวตครับซึ่งถ้าเอเวอร์ตันไม่ลดมาจาก70ล้านปอนด์แมนยูไนเต็ด ไม่จ่ายเพิ่มไปถึงขนาดนั้น ก็ปิดดีลกันไม่ได้ยูไนเต็ดก็คงจะต้องออกจากดีลนี้ไป นะครับแต่ว่าทั้งนี้นั้นก็ต้องมารอดูข่าวกันอีกทีนะครับเพียงแต่ว่าเอเวอร์ตันก็ได้เงินรายรับเข้ามามากขึ้นลดรายจ่ายไปจากการปล่อยเบน กอดฟรีไปให้กับอตาลันตานะครับ here we go ไป เรียบร้อยแล้วสำหรับดีลนี้นะครับ อีกหนึ่งดีลก็คือริคาโด คาลาฟิโอรีขวัญใจแฟนผีซึ่งผมก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่า ยังไม่ได้มีข่าวอะไรโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เอามาอัปเดตให้ฟังเพราะว่าหลายท่านอยากได้กันเนาะ คาลาฟิโอรีเนี่ย ล่าสุดนะครับทางโบโลญญาก็ออกมา ระบุแล้วแหละว่า โอกาสที่จะเก็บคาลาฟิโอรีในมุมของโบโลญญาเนี่ยมันค่อนข้างจะยากมากแล้วแต่โบโลญญาก็คาดหวังว่าจะมีข้อเสนอในราคาที่ดีมากๆนะครับมากับพวกเขาในเร็วๆนี้ซึ่งยูเวนตุสเนี่ยได้ใจของคาลาฟิโอรีไปแล้วตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ว่ายูเว่ก็ยังตกลงกับโบโลญญาไม่ได้สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าโบโลญญาเนี่ยต้องการจะขายในราคาที่มันสูงให้กับทีมต่างลีก นะครับแล้วก็มีบางรายงานบอกว่าการที่เตียโกมอต้าเนี่ยไปคุมยูเว่เนี่ยนะครับบางทีการเจรจาดึงมอต้าไปเนี่ยทางโบโลญญาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในตรงนี้ด้วยนะครับมันก็เลยตกลงกับยูเว่ไม่ได้ทีนี้จุดสำคัญก็คือสิ่งที่โรมาโน่บอกทีมในพรีเมียร์ลีกสนใจในตัวของคาลาฟิโอรีนะครับเพียงแต่ว่า เราจะตีความว่าทีมในพรีเมียร์ลีกคือแมนยูไนเต็ดก็ได้เพียงแต่ว่าทีมที่มีข่าวจริงๆก่อนนี้คือลิเวอร์พูลนะครับแต่ ยังไม่ได้มีชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาในเวลานี้เพราะว่าถ้าพูดถึง เซนเตอร์ถนัดซ้ายเซนเตอร์ซ้ายเนี่ย ผมย้ำอีกครั้งว่าโรมาโน่ระบุมา2ชื่อก่อนหน้านี้ก็คือจาร์ดแบรนด์เวตซึ่งเมื่อกี้เพิ่งคุยไปแล้วก็อีกคนก็จะเป็นชื่อของกอนซาโล อีนาซิโอนะครับฉะนั้นคาลาฟิโอรีมีโอกาสย้ายทีมครับแต่ณตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดถึงโยงชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามานะครับ อ่ะไปพูดถึงเรื่องราวของข่าวใหญ่ครับในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งก็มีการยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าทีมโค้ชของยูไนเต็ดจะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างแรกก็คือการเข้ามาของเจ้าของดาวยิงสถิติ 150 ประตู เขากลับบ้านอีกครั้ง นี่คือการกลับมาสู่บ้านที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งของฟานเดอร์แมนบางคนเรียกว่า Flying Dutchman นะครับจริงๆ Flying Dutchman คือฉายาของประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย เรากำลังพูดถึงความยิ่งใหญ่ของศูนย์หน้าที่ชื่อรุดฟานนิสเตรอยนะฮะ กลับมาอีกครั้งในฐานะทีมโค้ชซึ่งเรายังไม่ทราบว่า รุดจะเข้ามาเนี่ยนะครับเป็น ศูนย์หน้าขออภัยเป็นโค้ชศูนย์หน้า หรือว่าจะมาทำหน้าที่เป็นโค้ชในมิติอื่นๆ ในบทบาทอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้เรายังไม่ทราบได้นะ ส่วนอีกคนที่จะเข้ามาเช่นกันก็คือเรเน่เฮกนะครับ ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของ Go Ahead Eagles จะเข้ามาทำงานเป็นทีมโค้ชของ United เช่นเดียวกัน มีการคอนเฟิร์มจากโรมาโนมาแล้ว จุดที่น่าสนใจก็คือนี่คือเฮดโค้ชของ2สโมสรในเอเรดิวิซีนะครับ แล้วก็เข้ามาทำงานเป็นทีมโค้ชของเอริกเทนฮาก โอ้โห นี่คือทีมชุดอเวนเจอร์หรือเปล่าที่จะมาทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ ประวัติของเรเน่เฮกนะครับ ก็จริงๆไลฟ์ไปแล้วเนาะนะครับในรายการ Transfer Center Live เมื่อคืนที่ผ่านมา แต่สรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งเอาแบบได้ใจความนะครับ คือซีซั่นที่แล้วเนี่ย เขาคุม Go Ahead Eagles นะครับได้ที่ 9 ของลีก ซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดของ Go Ahead ในรอบ 15 ปีนะครับ ในรูปคือ เรเน่เฮกคือคนขวานะครับ เทนฮากคือคนซ้ายนะ ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็คือทั้งเทนฮากแล้วก็เรเน่เฮกเนี่ยนะครับ เคยผ่านงานคุมทีมเยาวชนที่ FC Twente ในปี 2005 นะครับ ซึ่งเทนฮากก็เริ่มงานโค้ชนะครับ เริ่มเส้นทางผจญภัยการเป็นโค้ชเนี่ย นะครับในระยะเวลาที่ใกล้กับเรเน่เฮกพอดี ทั้งคู่ก็เลยมีความผูกพันกันตั้งแต่ช่วงปี 2005 เป็นต้นมา ติดต่อกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ทั้งคู่มีศาสตร์ฟุตบอลที่มันคล้ายกัน เพราะว่าจุดเริ่มต้นของทั้งคู่ก็คือการทำงานในระดับเยาวชนให้กับ FC Twente นะครับ และทั้งคู่ก็เคยผ่านงานของทีม FC Utrecht มาด้วย แต่ว่าคนละช่วงเวลากันนะครับ ทีนี้เนี่ย เรเน่เฮกเข้ามา รุดฟานนิสรอยเข้ามานะครับสองคนเข้ามาก็อาจจะต้องมีคนจากไป อันดับแรกคนเนี่ยจากไปก่อนก็คือมิเชลฟานเดอร์คาร์ก นะครับ รายงานจากThe Athletic นะครับลอรี่วิทเวล tier 1ก็ระบุเข้ามาว่าจริง ๆ แล้วเทนฮากกับฟานเดอร์คาร์กเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรกัน เทนฮากอะรู้สึกว่าฟานเดอร์คาร์กคือ โค้ชคู่ใจของเขาด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าเอนิออสอาจจะต้องการปรับเปลี่ยน นะครับ ต้องการที่จะ ทำให้ ทีมโค้ชมันเหมาะสมในมุมของพวกเขานะครับฟานเดอร์คาร์กก็อาจจะต้องไปนะครับ ณ ตอนนี้สถานการณ์คือมีโอกาสที่ฟานเดอร์คาร์กจะไปนะครับ แต่ว่าจะไปจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอคอนเฟิร์มอีกทีหนึ่ง แต่คนที่น่าจะมีโอกาสไปแน่ ๆ แล้วนะครับ ไม่น่าจะพลิกโผแล้วก็คือเบนนี่แมคคาที่ ซึ่งเป็นโค้ชกองหน้าเดิมนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ คนนี้มีโอกาสสูงที่จะต้องไป นะครับ เพราะว่าสัญญาจะหมดนะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย เจ้าตัวเองก็อยากจะทำงานเป็นผู้จัดการทีมอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย แมคคาที่เคยเป็นกุนซือของทีมเคปทาวน์ซิตี้แล้วก็อามาซูลูทีมในแอฟริกาใต้นะครับบ้านเกิดของเจ้าตัวมาแล้ว ฉะนั้น แมคคาที่ก็อาจจะอยากกลับไปทำหน้าที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงทีมโค้ชที่ออกไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เรากำลังพูดถึงเอริกแรมซี่ด้วยซึ่งหลายคนจะจำ ติดภาพมาว่าเขาเป็นโค้ช set piece นะครับซึ่งจริงๆเอริกแรมซี่เคยเป็นโค้ช set piece แค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วเขาก็ไปทำส่วนอื่นตั้งนานแล้วจนกระทั่งย้ายออกไปทำมินนิโซตายูไนเต็ดแต่ว่าเราก็จะจำว่านี่แหละต้นเหตุของ การที่แมนยูไนเต็ดทำ set piece ได้ห่วยแตกเพราะว่ามีเอริกแรมซี่ไอ้นี่แหละโค้ช set piece ความห่วยแตกซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เราเข้าใจกันผิดนะครับแรมซี่เคยเป็นโค้ช set piece จริงแต่เขาไม่ได้เป็นตลอดไอ้ช่วงที่ set piece ยังห่วยแตกอยู่เนี่ยนะครับ แรมซี่ไม่ได้ทำงานตรงนี้ตั้งนานแล้วนะครับแล้วเขาก็ออกไปทำมินนิโซตายูไนเต็ดทีมใน เมเจอร์ลีกสหรัฐนะครับแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยผลงานของมินนิโซตายูไนเต็ดเอง เอาตรงๆก็คือไม่ได้แย่นะครับ ตอนนี้ใน Western Conference เนี่ยอยู่ที่ 5 ของตารางเลยนะ แต่เขาไปแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมโค้ชนะครับอ่ะแรมซี่ไปละเบนนี่เมกาที่ไปละฟันเดอร์คาร์กมีโอกาสจะไปรุดเข้ามานะครับแล้วก็ เรเน่เฮกเข้ามา ต้องดูว่าจะมีการปรับทีมโค้ชในส่วนอื่นๆอีกหรือเปล่า นะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็ เป็นการปรับครั้งใหญ่เหมือนกันนะคือเทนฮากยังอยู่นะครับแต่ว่านิออส เขาพยายามจะ โอ้โห renovate เยอะคำว่า renovate เราจะใช้กับสถานที่ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆไอ้เรื่องของทีมโค้ชก็ น่าจะมีการปรับปรุงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับที่เรื่องราวของมานูเอล อูกาเต้ ซึ่งมานูเอล อูกาเต้เนี่ยมีรายงานมาจากผู้สื่อข่าวท้องถิ่นสายอุรุกวัยอย่างเดียโกมุนยอสนะครับ เดียโกมุนยอสเนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยว่านักข่าวจริงหรือเปล่าแต่ว่าหนึ่งในคนที่ไปกด follow เดียโกมุนยอสก็คือดาร์วินนูนเยสศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดนะแต่มันก็เป็นการยืนยันว่านี่คือนักข่าวจริงๆนะครับซึ่งมุนยอสเองเนี่ยก็ได้รายงานยืนยันเข้ามาตามสื่ออังกฤษนะครับแล้วก็ โรมาโนซึ่งรายงานว่าแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจ นะครับทางมาริโอ อูกาเต้มีการติดตามฟอร์มอย่างใกล้ชิดโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆแล้วก็มีหลายทีมยุโรปให้ความสนใจอูกาเต้ด้วยเพราะว่าตัวนักเตะต้องการย้ายนะครับ สัญญา ค่อนข้างจะ เหลืออีกเยอะนะครับนี่คืออุปสรรคเหมือนกันที่ทำให้ดีลอูกาเต้เนี่ยมันไปยากนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยสัญญาเหลืออีก4ปีนะจนถึงปี 2028 นะครับอย่างไรก็ตามใครที่สนใจอูกาเต้ก็ต้องมาลองดีลกันดูนี่คือมิดฟิลด์ตัวรับที่มีสถิติในการเข้าสกัดบอลสถิติในการเบรกเกมคู่ต่อสู้ดีมาก นะครับแต่ไม่ได้มีจุดเด่นในการจ่ายบอลระยะไกลนะครับการบิวอัพเกมหรือว่าจ่ายบอล <coughs> ทะลุลายเกมรับคู่ต่อสู้วางบอลยาวๆอันนี้ไม่ใช่จุดเด่นของมาริโอ อูกาเต้ ฉะนั้นถ้าคุณจะเอาอูกาเต้มาเนี่ยจังหวะบิวเกมคุณอาจจะต้องใช้มิดฟิลด์ตัวอื่น drop ต่ำลงมาบิวให้นะครับหรือว่าอูกาเต้จะยืนต่ำก็ได้แต่อาจจะต้องมีเพื่อนอีกคนมาช่วยก็คือฐานกองกลางอาจจะต้องมี2คนไม่ใช่คนเดียวอะไรประมาณนี้ นะครับก็ฝากไว้สำหรับข่าววันนี้หลักๆก็จะเป็นเรื่องโค้ชครับ ฉะนั้นผมฝาก เรื่องสุดท้ายให้กับแฟนช่องเพจ ช่วยผมหน่อยนะครับวันนี้คอมเมนต์จริงๆคุณอยากจะคอมเมนต์ในประเด็นไหนก็ตามก็ยินดีนะครับ แต่ผมฝากคำถามสุดท้ายแล้วกันว่า คุณอยากจะพูดอะไรกับรุดฟานนิสเตลรอย ซึ่งตอนนี้น่าจะรอแค่ Official แล้วนะครับจากการรายงานของโรมาโน ถ้ารุดมาจริงซึ่งมีโอกาสจะเป็นจริงสูงมากคุณอยากจะบอกอะไรกับรุดฟานนิสเตลรอยคุณคิดถึงเขาอย่างไร คุณ มีความทรงจำเกี่ยวกับรุดฟานนิสเตลรอยอย่างไรผมฝากทุกท่านพิมพ์คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะครับ คอมเมนต์ของทุกคนอาจจะไม่ได้ถึงรุดโดยตรงนะครับแต่ว่าเราก็ได้แชร์ความรู้สึกที่มีต่อตำนานดาวยิงของเราร่วมกันสำหรับผมผมเริ่มก่อนแล้วกัน นะครับเวลามีคนถามว่าใครคือสุดยอดกองหน้าที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมเข้าใจว่า บางคนชอบรูนี่บางคนชอบพี่โดนะครับแล้วสำหรับบางคนเอริกเดอะคิงคือเบอร์หนึ่งแต่สำหรับผมศูนย์หน้าที่ อยู่ในความทรงจำของผมนะครับเบอร์หนึ่งของผมก็คือรุดฟานนิสเตลรอย อันนี้คือความเห็นของผมนะครับความเห็นของท่านเป็นอย่างไรผมอยากอ่านคอมเมนต์ทุกท่านครับยังไงลองพิมพ์เข้ามานะครับ ช่วงท้ายนะครับขอบคุณด้วยกับผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Suzuki นะครับโปรโมชั่นล่าสุดนะครับ Suzuki Easy Drive ครับผ่อนสบายในสไตล์คุณ นะครับฝากเอาไว้นะครับกับแคมเปญสุดคุ้มค่าครับดอกเบี้ย 0% หรือว่าขับฟรี 90 วันหรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนครับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง 30 มิถุนายนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับฝากไปด้วยนะครับกับทาง Medimas ครับหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันเชื้อโควิด -19 นะครับป้องกันในส่วนของฝุ่น PM 2.5 เชื้อไวรัสและก็แบคทีเรียครับนี่คือหน้ากากอนามัยที่ ทีมแพทย์นะครับแล้วก็พยาบาลใช้งานฉะนั้นนี่คือมาตรฐานระดับสูงที่สุดของหน้ากากอนามัยนะครับท่านใดก็ตามที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีนะครับป้องกันในเรื่องของโรคทางเดินหายใจก็ฝากไว้กับทาง Medimas นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายไว้กับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนี่เลยนะครับมีรสใหม่ล่าสุดก็คือรสบาร์บีคิวครับหรือว่าท่านใดก็ตามชอบแบบดั้งเดิมรสแบบ คลาสสิกก็จะมีเหมือนกัน2รูปแบบนะครับในรูปแบบของช็อตครับฉีกผมซองแล้วก็รับประทานสำหรับท่านใดก็ตามที่อยากจะหาอะไรกินนะครับในช่วงตอนทำงานหรือว่าช่วงตอนดูบอลนะครับทางตรามือมีผลิตภัณฑ์ดีๆ นะครับแล้วก็เป็นคำตอบของทุกท่านได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับหาซื้อได้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ นะครับแล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับก็มีเช่นกันนะครับสำหรับทางเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับไม่ว่าจะเป็น ทาง Lazada นะครับ Shopee แล้วก็ TikTok นะครับของทางตรามือ Official ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับทางดูบอลกับแนทนะครับช่องทางในการติดต่อกันกับผมแล้วก็ทีมงานนะครับฝากไว้ด้วยนะครับก็สามารถแอด Line มาที่ @talktonat นี่เลยครับตามที่ปรากฏที่ด้านล่างตรงนี้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ที่คุณอยากจะสื่อสารแล้วก็พูดถึงรุดฟานิสรอยเข้ามาเนาะวันนี้ผมลาไปก่อนครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับวันนี้คลิปไม่ยาวมากดีใจจังเลย <laughs> เพราะยูโรไม่มีเตะหรือเปล่า <laughs> ไปแล้วครับทุกคนครับสวัสดีครับ